ตำรวจครับตำรวจครับ เดี๋ยวเราเรารู้เลยครับที่พูดให้ ครับ ครับผมครับผมสิบตำรวจตรีสาระโตสรสนะครับ เดี๋ยว รบกวนคุณเลี้ยวไปจุดคัดกรองก่อนนะครับผม อันนี้คุณ คุณไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกนะครับ แล้วก็ ถือขวดอะไรครับเนี่ย
เฮ้ยนี่ขวดสไปซ์ เฮ้ย
เดี๋ยวรบกวน
เฮ้ยทิ้งยาไม่มีใช่ทิ้งยาไม่มียาเลย
ไม่มี ไม่มี คันหน้าเปล่าคันหน้าคันหน้า
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้คุณมาเมื่อกี้ผมขออนุญาต
เฮ้ยคันหน้าคันหน้าคันหน้าครับ
กันไว้เป็นพยานนะครับ
คุณตำรวจคุณตำรวจใจเย็นคันหน้าคันหน้าผมผมไม่ใช่ครับ
นี่ครับ นะครับ
คันหน้าพี่ไอ้ของผมพี่ของพี่คันหน้า คนตัวได้พี่ผมบริสุทธิ์คนตัวได้พี่ พูดเลยพูดเลย มึงอย่าพูดเลยพูดเลย
เฮ้ยอะไรเนี่ยผมเกี่ยวนี่
ครับคุณมาด้วยกันครับต้องทำการค้นกันครับ
เอาเอาผมให้นะ ผมให้เอา
เฮ้ยขึ้นรถมาเลย จับเลยจับรถ
ใจเย็นใจเย็นผมจับอะไรผมอยู่เฉย
ไปไปบ้าเบา
อะไรครับอะไรครับ อะไรสดอะไรสดพี่
ครับ
อะไรสดพี่
ครับครับครับใจเย็นครับ
พี่ ครับครับครับ
ครับใจเย็นครับ
คุณมี
นั่งลงครับนั่งลงครับ
เฮ้ย ไม่รู้
นั่งลงครับนั่งลงครับนั่งลงครับ
ไปเก็บจากไหนมา
นั่งลงครับ คุณรู้จับเป็นผู้ต้องสงสัยครับ
แล้วเป็นเหี้ยอะไรกูไอ้สัตว์
เฮ้ยเจ้าผมทำไม
เฮ้ยไม่ดีเฮ้ย ตำรวจพูดเหี้ยกูว่าไอ้ควาย มึงตำรวจพูดกูตีนเหี้ยอะไรมึงไอ้ควาย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย
มีหลักฐานอะไรมีหลักฐานอะไร
จับกูได้ไง
เฮียมันที่ไหนไม่รู้
เฮ้ย
ก็ผม
เหี้ย
ไหนขอคลิปหน่อยขอคลิปหน่อย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเตะกู
ขอเฮ้ยคนตัวนี้ผมไปสุด
เฮ้ยโอ้ยเหี้ยเฮ้ย
ไปสุดไปสุดไปสุด ไปสุดยาจากใครไม่รู้
ว่าใครไม่รู้เหี้ยว่า
เฮ้ยมึงย้ายพวกกูได้ไงเก็บมาจากพื้นชัด วาย เฮ้ย เฮ้ย วายเหี้ย
เจอยาไง
ใส่คดีเปล่า ยัดยาเปล่ายัดยาหรือเปล่า ยัดยาด้วยวะ
ยา
เฮ้ยยัดยาของผม
เออ
เฮ้ยยัดยา
เฮ้ย
เฮ้ยยัดยา พวกผมบริสุทธิ์
ยาเบา
พวกผมบริสุทธิ์
ผมยังไม่ทำอะไรเลย
ยัดยา ดูได้เลยคนตัวได้เลย
น้องครับโอ้เรามีกล้องดูครับ
โอ้ยไปเก็บมาจากดินที่ไหนก็ไม่รู้เฮ้ย
โอ้ย ไอ้เหี้ยผมตัว
เฮ้ย เฮ้ยเราที่ไหน เฮ้ยไอ้นี่มัน ทำทำร้ายผมดึงดึงเพื่อนดึงหัวผม เฮ้ยมันดึงหัวผม
โวยวายจริงๆเนี่ย
ตีน
ตีเหรอก็ตีเหรอตีเหรอ
แต่กูทำไม
ก็ตีเหรอ
วิกกูแม่กูซื้อให้สัตว์วิกกู
เฮ้ยพวกตำรวจตำรวจวิก เฮ้ยตำรวจเร็ว เฮ้ยตำรวจเร็ว ไอ้เหี้ยถอดวิกเพื่อนกูได้ไง
แม่กูซื้อให้
ไอ้เหี้ยวิกกี่พันมึงรู้เปล่าเออใส่ที่เดิมใส่คืนที่เดิมพวกโง่ไอ้พวกตำรวจโง่ใส่คืนที่เดิม ไอ้พวกหน้าโง่ทั้งหลาย
เหี้ย แม่กูซื้อวิกให้
เดี๋ยว
มึงไม่ต้องเสือกอะ
ปรับข้อหาภาพสัญญาณไฟแดงนะปรับหนึ่งพันบาท อันนี้ในส่วนของจราจรนะแต่ส่วน เมาแล้วขับแล้วก็ยาเสพติดไป ที่โรงพัก
โอ้หนึ่งพันเลยนะครับโอ้โหเยอะเกิน
อันนี้เดี๋ยวต้องให้ญาติมาปรับแล้วเพราะว่าตัว เออน่าจะติดคุก
ติดคุกเลยครับ
ติดคุก เฮ้ยหลายคนเนาะ
สองศูนย์
เอาแล้วก็
เฮ้ยมาไม่มาด้วยกันคนละคัน
ทำเฉยเลยอ่ะไม่ทำอะไรเลยครับพี่
ผมบริสุทธิ์
เฮ้ยเนี่ยตำรวจทำร้ายร่างกายกูเลยถ่ายคลิปนี่ไอ้ปุ๊ไอ้ควาย
ด่านจราจรนะเรียบร้อย อัดไปดียังหมดแล้ว
เชี่ยไม่